สวัสดีครับพี่น้องฟาร์มหมูลูกอีสานครับผม ครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหมูครับผมมิถุนาครับผมนัดคลอด3แม่นะครับพี่น้อง ครับนัดคลอด3แม่ครับก็บ่ได้เป้าบันไดครับพี่น้อง ก็พอได้แก้อยู่ครับ ครับผม แม่แรกนะครับแม่นี่ครับผม ได้9 โตครับพี่น้อง ลูกหมู2สายครับแม่เลือดลอยครับ แม่เลือดลอย ออกมาเป็นลูกหมู2สายพันธุ์ครับตัวแม่ผมคัดไว้ครับพี่น้องจาก9ตัวมีตัวแม่อยู่5ตัวครับพี่น้องคัดไว้4ครับ งามครับ นม14เต้าขึ้นครับพี่น้องเหมาะกับสำหรับเป็นแม่พันธุ์ครับ การคัดของผมก็คือ ตัดหูไว้ครับพี่น้อง ตัดหูไว้ครับ <laughs> บอกง่ายคือไม้ไว้นะครับพี่น้องมันจังสิบ่หลงครับย่ามันใหญ่ครับ นี่ครับตัดหูไว้แบบนี้ครับ ตัดหูไว้4แม่ครับ แม่พันธุ์ครับผมออกแต่วันที่7ครับ คอกนี้ครับออกแต่วันที่7ครับ แม่ที่2ครับแม่นี่ประมาณเป็นไดครับพี่น้อง <laughs> ครับออกแต่วันที่15พุ่นครับ ลูกดูล็อกครับตัวนี้สายขุนครับ ออกด่างครับพี่น้อง หลังจะเป็นด่างๆครับ5ตัวครับผมแม่สาวครับก็บ่ได้หวังหยังหลายกับมันนะครับเพราะมันเป็นแม่สาวบ่มีประสบการณ์เลี้ยงลูกครับแต่ว่าก็เลี้ยงลูกดีครับลูก5ตัวครับ กินนมดีครับพี่น้องกินนมอิ่มก็นอนอยู่ครับ แม่นี่ลูกตัวใหญ่แห้งครับเพราะว่าในท้องมี5ตัวครับ ออกลูกออกมาออกก็บ่ได้ครับออกยากครับบางตัวก็ได้จกออกซอยครับพี่น้องล่วงออกซอยครับจังออกได้ครับ แม่ก็เพิ่งกินอาหารครับ ครับ สมบูรณ์แข็งแรงครับทั้ง5ตัวครับพี่น้อง ครับคอก1คอก2ครับ ส่วนคอกที่3ครับแม่สุดท้ายของเดือนครับพี่น้องได้ลูก11ตัวครับมันก็ออกครับพี่น้องนี่ครับมันก็ทำคลอดครับอุปกรณ์ทำคลอด ครับอุปกรณ์ทำคลอดผมตัดสายสะดือนะครับ ออกมาตัวน้อยตัวใหญ่ครับก็ ถือว่าดีอยู่ครับพี่น้องดกอยู่ครับท้องที่3ครับตัวนี้แม่เขาแม่เดิม <laughs> ลูกหมู11ตัวครับพี่น้อง ตัวนี้ก็สมบูรณ์แข็งแรงครับเพิ่งออกครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าออกเบิดหรือยังครับครับ เลือดยังบ่ทันได้ล้างอยู่ครับพี่น้องขออภัยนะครับผม ครับผม แม่เขาแม่เดิมครับแม่นี้ครับ ยังลูกดีครับ เพิ่งคลอดครับพี่น้องเพิ่งคลอดครับเพิ่งได้11ตัวครับบ่ฮู้ว่ายังหลงเหลือบ่ครับเพราะว่าน้องมันบ่ทันได้ออกนะครับพี่น้องโลกมันบ่ทันออก ครับออกมาตัวนั้นก็จะตัวน้อย ตัวน้อยจักหน่อยนะครับพี่น้อง ครับผมครับพี่น้อง มิถุนายนนี่ก็มี3แม่ครับนัดคลอดครับผมกรกฎาก็มีอยู่2แม่ครับ แล้วก็เดือนสิงหาอีก3แม่นะครับพี่น้อง ครับ พอดีกับพวกนี้ยานมครับ แม่ทองอยู่กะขึ้นกงต่อได้ครับผม ลูกมันก็ไปคุ้นครับพี่น้องคุ้นขายครับราคาก็บ่ค่อยดีหรอกครับพี่น้องกูมือนี่ครับราคาหมูตกต่ำแห้งครับพี่น้อง แต่มันได้เรื่องแล้วครับมันได้เรื่องแล้วนะพี่น้องมัน ลงไปได้แล้วครับผม สู้ต่อไปครับ นะครับ ลูกหมูไม่ชมครับพี่น้องสวยๆครับ เลี้ยงลูกดีครับมานอนให้กินนมแบบนี้ครับ แม่เลือดลอยครับแม่แล่นเลือดลอยครับนี่แม่สองสายลาดแล่นครับอันนี้ก็แม่สองสายลาดแล่น สมดูลอกเข้าไปครับ สมเข้าไปลูกออกมาสิเป็นด่างๆนะครับพี่น้อง นะครับคือของนี้ครับหาตัวนี้มันออกด่าง สำหรับคุณขายตลาดครับคุณขายเคียงครับ ครับกำลังกินนมครับกำลังเติมนมแม่ครับ <laughs> เอาครับพี่น้องฟาร์มหมูลุยสัน ลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ครับผมเอาลูกหมูงามไม่ชมครับพี่น้อง ครับผมสู่ต่อไปครับพี่น้องชาวเลี้ยงหมูทุกคนครับราคาต่ำแห้งครับพี่น้องตอนนี้ ครับผมขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมลุยสานครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ